คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงทำงานหนักสายตัวแทบขาด แต่เงินกลับรั่วไหล และเก็บไม่อยู่ เหมือนมีรูรั่วที่มองไม่เห็น เคล็ดลับที่ประสานระหว่างศาสตร์พลังงานและจิตวิทยาบอกไว้ว่า น้ำคือตัวกลางชั้นยอดในการดูดซับความเครียด และปรับจูนคลื่นสมองของเราให้สงบนิ่ง ลองหาแก้วน้ำคริสตัลใสสะอาดเพียงใบเดียว มาวางไว้ที่ทิศเหนือของโต๊ะทำงานของคุณ ซึ่งเป็นทิศที่สื่อถึงโอกาสและการขยับขยาย พลังงานของน้ำจะทำหน้าที่เป็น Energy Filter ช่วยกรองความวุ่นวาย และปรับคลื่นความถี่ในห้องทำงาน ให้พร้อมรับโชคลาภและการตัดสินใจที่แม่นยำ ทุกเช้าที่เริ่มงานให้คุณนำน้ำแก้วเดิมนั้นไปเททิ้ง เพื่อเป็นการขจัดพลังงานลบที่ตกค้างออกไป แล้วเปลี่ยนน้ำใหม่เพื่อเริ่มต้นวันด้วยความสดใส คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าความว้าวุ่นลดลง และมีสมาธิจดจ่อกับเป้าหมายทางการเงินได้เฉียบคมอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อใจนิ่ง ปัญญาจะเกิด และดึงดูดกระแสเงินเข้ามาได้ง่ายขึ้น หากคุณพร้อมเปิดรับความมั่งคั่ง และพลังงานบวกในวันนี้ พิมพ์คำว่า รับทรัพย์ เพื่อยืนยันความโชคดีของคุณ และกดแชร์เพื่อส่งต่อพลังงานดีๆ นี้ให้เพื่อนร่วมงานของคุณครับ